ในสังคมที่มีการแข่งขันสูง บางคนอาจเชื่อว่าการศึกษาสูงจะนำมาซึ่งชีวิตที่มั่นคง แต่เรื่องราวของชายสองคนนี้อาจทำให้เราต้องกลับมาทบทวนความคิดอีกครั้ง คนที่หนึ่งคือ วิวิทชายผู้ติดกับดักของความสุขชั่วคราว วิวิทเป็นตัวอย่างของคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในแง่ของการศึกษา เขาจบปริญญาตรี และได้ทำงานในบริษัทที่มั่นคงเงินเดือนสูง สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นชีวิตที่น่าอิจฉา แต่ชีวิตของวิวิทกลับถูกขับเคลื่อนด้วยการเติมเต็มความสุขในแต่ละวัน หลังเลิกงานเขามักจะให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อเบียร์สามขวดบุหรี่หนึ่งซอง และกับแกล้มอีกหนึ่งอย่างเป็นประจำทุกเย็น แม้จะมีรายได้ดี แต่รายจ่ายที่เกิดจากความสุขเล็กน้อยๆเหล่านี้ รวมถึงค่าผ่อนรถค่าเช่าห้อง และหนี้สินจากการกู้ยืม เพื่อเติมเต็มความต้องการต่างๆ ทำให้ชีวิตของวิวิทติดอยู่ในกับดักทางการเงินอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เงินเดือนที่เข้ามาจึงต้องหมดไปกับการชำระหนี้และความสุขระยะสั้น จนทำให้เขามีชีวิตที่สุขสบายก็จริง แต่ก็เต็มไปด้วยภาระหนี้สินที่ไร้ทางออก ต่างจากอีกคนคือสุรพงษ์ชายที่มีความมุ่งมั่นที่สร้างอนาคต สุรพงษ์มีภูมิหลังที่แตกต่างจากวิวิทอย่างสิ้นเชิง เขาจบเพียงชั้นม สาม และทำงานเป็นแรงงานรับจ้างทั่วไป รายได้เพียงวันละ สามร้อย บาท น้อยกว่าวิวิทหลายเท่าตัว แต่สุรพงษ์ไม่ได้ปล่อยให้ข้อจำกัดเหล่านี้มาปิดกั้นความฝันของเขา สุรพงษ์ใช้ชีวิตอย่างประหยัดและอดออม เขาไม่ได้ใช้เงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือย แต่เลือกที่จะใช้เวลาว่างอย่างมีค่า โดยการไปทำงานที่ร้านล้างรถ โดยไม่รับค่าจ้างเพื่อเรียนรู้วิชา และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เขาตั้งเป้าหมายไว้ว่า สักวันหนึ่ง เขาจะสามารถเปิดร้านล้างรถเป็นของตัวเองให้ได้ สุรพงษ์ใช้ชีวิตอยู่กับความหวังและเป้าหมายในอนาคต แทนที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความสุขชั่วคราวในปัจจุบัน วิวิทยังคงใช้ชีวิตในวงจรเดิมๆทุกเย็น หลังเลิกงาน เขายังคงซื้อเบียร์บุหรี่ และกับแกล้ม เพื่อปลอบประโลมความเหนื่อยล้า จากการทำงานเงินเดือนที่สูง แต่ไม่พอใช้จ่ายทำให้เขาก่อหนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อ ส่วนบุคคล และหนี้จากการกู้ยืม เริ่มพอกพูน จนกลายเป็นภูเขาที่ยากจะปีนข้าม แล้ววันหนึ่ง วงจรนี้ก็ถึงคราวพังทลายลง เมื่อเขาไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ตามกำหนด เจ้าหนี้เริ่มทวงถามอย่างหนักหน่วง จนทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องลาออกจากงานชีวิตที่เคยดูมั่นคงพังทลายลง อย่างไม่เป็นท่ารถยนต์ที่เคยภูมิใจถูกยึดห้องเช่า ต้องย้ายออก ท้ายที่สุดวิวิทก็ต้องกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด พร้อมกับภาระหนี้สินมหาศาล เขาตระหนักได้ว่าความสุขที่แลกมาด้วยเงินกู้ และสิ่งฟุ่มเฟือยในแต่ละวันนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่ทำให้ชีวิตจริงต้องล้มละลาย ในขณะที่ชีวิตของวิวิทย์กำลังดิ่งลงเหวสุรพงษ์กลับใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและอดทนต่อไป เขายังคงทำงานรับจ้าง และเก็บหอมรอมริบอย่างเคร่งครัด ทุกครั้งที่ว่างเขาก็ยังคงไปช่วยงานที่ร้านล้างรถอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขามีเงินทุนมากพอ ที่จะสามารถเช่าที่ดินเล็กๆ และเปิดร้านล้างรถเป็นของตัวเองได้สำเร็จ สุรพงษ์ตั้งชื่อร้านว่า สะอาดเสมอ เขาใช้ความรู้และประสบการณ์ที่สะสมมาทั้งหมดในการดูแลลูกค้าอย่างดีเยี่ยม ทำให้ร้านของเขามีชื่อเสียง และมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง จากร้านเล็กๆ ที่เริ่มต้นด้วยความฝันและความมุ่งมั่น สุรพงษ์ก็ขยายกิจการจนใหญ่โต มีพนักงานหลายคน และซื้อที่ดินที่เคยเช่าเป็นของตัวเองได้ในที่สุด สุรพงษ์ไม่ได้ร่ำรวยเพียงเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลมาจากความอดทน ความมานะพยายาม และการรู้จักบริหารจัดการชีวิตอย่างชาญฉลาด เขาสามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้จากความรู้ที่ได้จากการทำงานฟรี และวินัยในการออมเงินที่ไม่เคยสั่นคลอน เรื่องราวของทั้งสองคนนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญว่า รายได้ไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตเสมอไป แต่วิธีคิดและวินัยต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริง